ข้อความที่ต้องการสร้างลิงก์
การสร้างลิงก์ประเภทต่างๆประเภทที่หนึ่งการสร้างลิงก์ไปยังหน้าอื่น
จากนั้นคลิกที่ปุ่มลิงก์เช่นเดิม เลือก Link Type เป็นเว็บ
ซึ่งต้องระบุเลขหน้า โดยการทำแถบดำที่ข้อความที่ต้องการสร้างลิงก์
จะปรากฏ Link Target ขึ้นมา สามารถพิมพ์ชื่อเว็บไซต์ที่ต้องการเชื่อมโยงไปได้ทันที
จากนั้นคลิกที่ปุ่มลิงก์ เลือก Link Type เป็นเพจ
จากนั้น
จะปรากฏ Link Target ขึ้นมาสามารถเลือกเลขหน้าตามที่ต้องการได้ทันที
คลิกที่ปุ่มโอเค
จากนั้นคลิกที่ปุ่มโอเค
ประเภทที่สาม
ประเภทที่สองการลิงก์ไปยังเว็บไซต์อื่นอีเมลหรือไฟล์ดาวน์โหลด
การปิดหรือออกจากการอ่านหนังสือเล่มที่ใช้อยู่ โดยการคลิกเลือกรูปภาพที่กำหนดไว้
โดยการทำแถบดำที่ข้อความที่ต้องการสร้างลิงก์
คลิกที่ไอคอน Change Link
จากนั้นคลิกที่ปุ่มลิงก์เช่นเดิม
จากนั้นเลือก
เลือก Link Type เป็นเว็บ
Link Type เป็น
Close Window
จะปรากฏ Link Target ขึ้นมา
เสร็จแล้วคลิกที่ปุ่มโอเค
สามารถพิมพ์ชื่อเว็บไซต์ที่ต้องการเชื่อมโยงไปได้ทันที
ประเภทที่สี่ จากนั้นการลิงก์ให้สั่งพิมพ์หนังสือออกจากทางเครื่องพิมพ์
คลิกที่ปุ่มโอเค
โดยคลิกที่รูปที่ต้องการจากนั้นคลิกที่ไอคอน
ประเภทที่สาม
Change Link
การปิดหรือออกจากการอ่านหนังสือ
เลือก Link Type เป็น Print โดยการคลิกเลือกรูปภาพที่กำหนดไว้
เล่มที่ใช้อยู่
แล้วคลิกที่ปุ่มโอเค
คลิกที่ไอคอน Change Link
ประเภทที่ห้า
จากนั้นเลือก Link Type เป็น
การเชื่อมโยงผ่านทางอีเมล
Close Window
โดยการคลิกเลือกรูปที่กำหนดไว้
เสร็จแล้วคลิกที่ปุ่มโอเค
แล้วคลิกที่ไอคอน Change Link เลือก
ประเภทที่สี่
Link Type เป็น
การลิงก์ให้สั่งพิมพ์หนังสือออกจากทางเครื่องพิมพ์
Send Mail จากนั้นคลิกที่ปุ่มโอเค
โดยคลิกที่รูปที่ต้องการ จากนั้นคลิกที่ไอคอน
ประเภทที่หก
Change Link เลือก Link Type เป็น Print
ทำการบันทึกโดยการตั้งชื่อไฟล์ใหม่ โดยการคลิกเลือกรูปที่ต้องการ
แล้วคลิกที่ปุ่มโอเค
จากนั้นคลิกที่ไอคอน Change Link เช่นเดิม
ประเภทที่ห้า
การเชื่อมโยงผ่านทางอีเมล
เลือก Link Type เป็น
โดยการคลิกเลือกรูปที่กำหนดไว้
Facebook
จากนั้นคลิกที่ปุ่มโอเค
แล้วคลิกที่ไอคอน Change Link
เลือก Link Type เป็น Send Mail
ประเภทที่เจ็ด
จากนั้นคลิกที่ปุ่มโอเค การลิงก์ให้เปิดหน้าหนังสือแบบย้อนกลับ
ประเภทที่หก
ทำการบันทึกโดยการตั้งชื่อไฟล์ใหม่
โดยการคลิกเลือกรูปที่ต้องการ
จากนั้นคลิกที่ไอคอน Change Link
โดยการคลิกเลือกรูปที่ต้องการ
จากนั้นคลิกที่ไอคอน
เลือก Link Type เป็น
Change Link เช่น เดิม
Book View Back
เลือก Link Type เป็น จากนั้นคลิกที่ปุ่มโอเค
Facebook
จากนั้นคลิกที่ปุ่มโอเค
ประเภทที่แปด
ประเภทที่เจ็ด การเปิดหน้าหนังสือแบบไปข้างหน้า การลิงก์ให้เปิดหน้าหนังสือแบบย้อนกลับ
โดยการ คลิกรูปที่ต้องการ
จากนั้นคลิกที่ไอคอน Change Link
โดยการคลิกเลือกรูปที่ต้องการ
จากนั้นคลิกที่ไอคอน Change Link
เลือก Link Type เป็น Book View Forward
เลือก Link Type เป็น Book View Back จากนั้นคลิกที่ปุ่มโอเคนั้นคลิกที่ปุ่มโอเค
จาก
เพียงเท่านี้ท่านก็จะสามารถสร้างลิงก์ตามที่ต้องการได้
ประเภทที่แปด
การเปิดหน้าหนังสือแบบไปข้างหน้า โดยการคลิกรูปที่ต้องการ จากนั้นคลิกที่ไอคอน Change Link เลือก Link Type เป็น Book View Forward จากนั้นคลิกที่ปุ่มโอเค เพียงเท่านี้ท่านก็จะสามารถสร้างลิงก์ตามที่ต้องการได้